อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่เรื่อง การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ ชั่วโมงแรกนะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือครั้งที่หนึ่งนะครับ โอเค อ่า แป๊บนึงนะครับ ปิดเสียงแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค อ่ะขออนุญาตย่อส่วนอัตราส่วนของ รูปฮะ สักครู่เดียวนะครับ อ่ะฟืบมาละ อ่ะบรรยาย ดูเนื้อหานะครับ อันนี้ครูเอาคลิปมาจากเอ่อไกลกังวลเนาะฉะนั้นนักเรียนสามารถไปโหลดได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นครูเทียบเนื้อหาแล้วนะครับ เนื้อหาเหมือนกันลูกเนื้อหาเหมือนกัน แล้วก็เรื่องเดียวกันนะครับ ครูก็เลยใช้เอกสารตรงนี้ในการ ดำเนินการต่างๆ ให้แล้วเสร็จตรงนี้ทีเดียวเลยนะครับการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบทำไมมีวงเล็บหนึ่งแสดงว่าต้องมีครั้งที่สองแน่นอนนะครับ มาดูเนื้อหาครับ เปรียบแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแน่นักเรียนจะสังเกตดูมันแตกต่างจากแผนภูมิเดิมอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาตเอารูปออกหานิดนึงอยู่มุมนี้ไม่เหมาะ นะครับ เราจะดูอย่างไรครับครั้งที่แล้วเรามีแค่แกนเดียวนักเรียนสังเกตอะไรเกิดขึ้นมา นักเรียนชั้นป ห้า และป หก ที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆเห็นไหมครับ นี่คือชื่อแผนภูมิครับมันมีอะไรเกิดขึ้นมา แกนนอนเป็นชนิดกีฬาเหมือนเดิมมีแกนตั้งแกนนอนเหมือนเดิมครับ มีแกนตั้งแกนนอนเหมือนเดิมนะ สิ่งที่ ตามมาก็คือสัญลักษณ์แสดงข้อมูลเห็นไหมครับว่า ครั้งแรกเนี่ยมันจะมีแค่แท่งเดียวถูกไหม แต่คราวนี้มันมีเปรียบเทียบกับสอง สองแท่ง มันมีจำนวนแนวตั้งแกนนอนมีรายการกีฬามาฟุตซอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลปิงปองว่ายน้ำนะครับมันมีมาแบบนี้แต่สิ่งที่แตกต่างขึ้นมาก็คือ ในหนึ่งรายการจะมีสองแท่งนะดูนะครับ แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเป็นการนำข้อมูลของสิ่งเดียวกันและลักษณะเหมือนกันตั้งแต่สองชุดขึ้นไป มาเขียนแสดงในแผนภูมิแท่งเดียวกันนะครับสิ่งที่มันแปลกประหลาดออกมาก็คือมันมีแท่งสีน้ำเงินกับสีเขียวเราจะรู้อย่างไรว่า สีน้ำเงินเป็นอะไรสีเขียวเป็นอะไรนักเรียนต้องมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับสีน้ำเงินที่เป็นลายขีดขวางเนี่ยก็คือของระดับชั้นป ห้า นะครับ แต่เป็นจุดๆเขียวๆเนี่ยก็คือป หก ถูกไหม ดูนะครับดูนะครับดูให้ดี ดูให้ดีนะครับ อ่าดูนะครับ ชื่อแผนภูมิที่เป็นแผนภูมิประเภทใดเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบถ้ามีสองแกนจะต้องเป็นคำว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะครับ มีเปรียบเทียบป ห้า และป หก นะครับที่ชอบกีฬาต่างๆป อ่าป ห้า ชอบฟุตซอลเก้าคนถูกไหม ส่วนป หก ชอบฟุตซอลแค่แปดคนแบบนี้นะครับแผนภูมินี้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนำเสนอเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนชั้นป ห้า และป หก ที่ชอบเล่นกีฬาชนิดต่างๆนะครับมันอาจจะมีมากกว่านี้นะ มันอาจจะมีมากกว่านี้ เต็มจอไม่เอ่ยเต็มเนาะ นะครับ มันอาจจะมีเดี๋ยวครูขอเนี่ยเช็คโปรแกรมครูแป๊บนึง อ่ะไม่ไม่เป็นไร มันอาจจะมีมากกว่านี้ครับนักเรียน แต่ว่าเขายกมาให้ตัวอย่างมาแค่นี้นะครับ สาม จากแผนภูมิกำหนดสัญลักษณ์ใดแทนนักเรียนชั้นป ห้า และป หก อ่ะก็บอกแล้วกำหนด สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้ มีสีน้ำเงินขีดขวางเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นป ห้า ส่วนสีเขียวลายจุดเป็นนักเรียนชั้นป หก นะครับ สี่แกนนอนแสดงข้อมูลอะไรแกนนอนดูตรงนี้ครับ นะแกนนอนแสดงข้อมูลอะไร แกนนอนแสดงข้อมูล ชนิดของกีฬามีฟุตซอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลปิงปองว่ายน้ำระยะห่างระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แสดงกีฬาแต่ละชนิดจะต้องเป็นอย่างไร ต้องเท่ากันครับ หมายความว่า ความหนาของตารางแต่ละอันต้องเท่ากันนะครับ ความหนาระยะห่างต้องใกล้เคียงกัน นะครับเวลาเราสร้างจริงเราไม่จำเป็นจะต้อง เออ พอดีกันเป๊ะนะครับอาจจะมีล้นมีเหลื่อมนะครับ ในคณิตศาสตร์ชั่วโมงนี้จะไม่ค่อยมีการคิดคำนวณครับจะเป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับ แกนตั้งแสดงข้อมูลอะไรแกนตั้งนักเรียนก็มาดูแกนตั้งอยู่ที่ อันนี้เป็นการอ่านข้อมูลนะลูกเดี๋ยวครูรูปบังอีกแล้ว รูปบังอีกแล้วจ้า ครูก็อยู่ไปเรื่อยซ้ายบ้างขวาบ้างเนาะ อยู่จนจะครบละ สงสัยต้องปิดก่อนช่วงอธิบายเดี๋ยวครูขอปิดกล้องก่อนนะลูก อ่าครูขออนุญาตปิดกล้องก่อนเพราะว่ามันจะแสดงไม่เห็นตารางนะครับขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ อ่ะ อ่าเขาบอกแกนตั้งแสดงอะไรแกนตั้งแสดงจำนวนนักเรียนครับ แผนภูมินี้มีการย่นระยะที่ช่วงใด ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่คนนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่คน เพราะเหตุใดเพราะจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาแต่ละชนิดมีตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเห็นไหมครับมันจะต้องมากกว่า มากกว่าระยะย่นนะครับคน มีข้อมูลหกก็ต้องระยะย่นได้แค่ห้านะครับ นะสมมติสมมติ ข้อต่อไปครับครูไปเร็วเลยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อหาบทนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นการปฏิบัตินะครับ พิจารณาตารางข้อมูลแล้วตอบคำถามอ่า เห็นไหมเอาขึ้นสองอันได้ไหมเนี่ย ก็เป็นทั่วๆไปนะเดี๋ยวครูขอเอาขึ้นสองตัวได้ไหม เอ่อไม่ได้ อืมต้องดูข้อมูลแล้วถึงจะถามตอบคำถามได้แผนภูมินี้ชื่อว่าอะไรอันนี้นักเรียนครูคิดว่ามันผ่านไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วครับ ฉะนั้นไม่มีอะไรมากมาย จำแนกประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำแนกตามกลุ่มอายุ ตามกลุ่มอายุก็จะต้องฉะนั้นอ่าข้อนี้แหละทำไงมี อ่าน่าจะเป็นใบงานไหมไม่ใช่ นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตดูไฟล์ใบงานแป๊บหนึ่งนะลูก อ๋อแบบหัดไม่ใช่ใบงาน <laughs> อ๋อให้สร้างครับนักเรียน เขาให้สร้าง แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ นะเขาให้สร้าง เขียนแผนภูมิแท่งที่เปรียบเทียบ ต้องไปทวนไหมต้องไปทวนไหมลูกต้องไปทวนไหม ทวนหน้านี้ก่อน นะ อันนั้นเป็นการอ่านทั่วไป อ่าอันนั้นเป็นการอ่านทั่วไป เห็นไหมครับ นักเรียนต้องดูตัวอย่างตัวอย่างในนี้นะ ดูตัวอย่างครับเราจะไปสร้างแผนภูมิกันละ เป็นสร้างแผนภูมิ แปดนาทีผ่านไป ให้นักเรียนไปสร้างแผนภูมิโดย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  นี่ครับโจทย์ ดูโจทย์ครับโจทย์ข้อที่หนึ่ง สามจุดสี่ ข้อที่หนึ่งครับ จงเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบจากข้อมูลที่กำหนด ดูข้อมูลที่กำหนดครับ ให้เรียนออกแบบเอง ฉะนั้นนักเรียนจะมีละหนึ่งกราฟ หนึ่งกราฟแล้วนะ ลองลองออกแบบครับว่าจะออกแบบมาในรูปแบบไหน นะ ลองออกแบบมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวครูค้างทิ้งไว้เวลานักเรียนไปถาดูใน YouTube นักเรียนต้องไปสั่งหยุดเองนะครับ นักเรียนไปสั่งหยุดเองเพราะถ้าจะให้ครูรอเนี่ยน่าจะครึ่งชั่วโมงน่าจะไม่เสร็จนะ อีกหนึ่งข้อครับ อีกหนึ่งข้อครูไม่สามารถแคปอ๋อแคปได้นี่ อีกหนึ่งข้อครับ นี่ข้อนี้เลยข้อสองปริมาณของสารอันตรายทางการเกษตรที่นำเข้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังตาราง มันมีสารกำจัดแมลงกับสารป้องกันและกำจัดโรคพืช ฉะนั้นนักเรียนต้องลองไปออกแบบนะ ลองออกแบบครับ จะเอาอะไรตั้งเอาอะไรแนวนอนไม่ผิดนะครับ แต่ต้องออกมาเป็นข้อมูลตามนี้ เดี๋ยวส่วนรูปไฟล์รูปไฟล์การบ้านเดี๋ยวครูส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูแคปใส่ในครูแคปใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวครูจะได้ไปโหลดให้นะครับ ครูขออนุญาตแคปก่อน ครูขออนุญาตแคปก่อนนะครับ ข้อสองอ่าแคปก่อน แคปเพื่อส่งให้นักเรียนนะ ส่งให้นักเรียนพรุ่งนี้นะลูก แคปสั่งให้นะครับโอเค ฉะนั้นวันนี้ก็มีงานที่นักเรียนต้องสร้างแค่ ถึงไหนแล้วเอ่ย อ่า อ้าว ครูก็หลงนะครับ มองชัดไหม ไม่ชัดนะครับ โอเค งั้นครูไม่ไม่แสดงตัวตนละนะครับ ก็ทำงานส่งนะครับ เดี๋ยวครูจะปรึกษากับทางผอ.เองว่า เราจะไปเก็บใบงานกันเมื่อไหร่นะครับ เพื่อที่จะมาเก็บเป็นคะแนนนะ เพื่อเก็บมาเป็นคะแนนนะครับ คนที่ยังไม่ทำก็รีบกลับไปสั่ง กลับไปเคลียร์เอกสารตัวเองให้เรียบร้อยครับนะครับ กลับไปเคลียร์เอกสารตัวเองให้เรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีกำหนดการนัดส่งนะ น่าจะมีการกำหนดการนัดส่งนะครับ คนที่นิ่งนอนใจไปก็เอาไว้โอกาสหน้าเราจะต้องมาเคลียร์กัน เพราะว่าตอนนี้คะแนนสอบไม่มีนะครูจะเก็บตามคะแนนแบบฝึกหัดนะครับ ครูจะเก็บตามคะแนนแบบฝึกหัดนะครับ โอเคไหมครับ งั้นสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดไว้ในสมุด แล้วเราจะมาเก็บมาตรวจนะครับ สวัสดีครับ